สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมา สอนทุกคนมา
I always remember.
ทำบั๊กในโซนฟรีสไตล์นะครับ
I always remember.
ตาม ทุกคนเอาไปทำตามได้นะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ ทุกคน แค่เอาไปทำเล่นๆนะครับ โอ้โห กดครั้งเดียวได้เลย เป็นบั๊กทำแบบสนุกสนุกอ่ะ มันไม่มีอะไรแบบขึ้นไปหาถ่ายรูปชมวิวอ่ะ เดี๋ยวผม คนที่รู้ก็รู้นะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลย แต่ถ้าจะดูคลิปเนี่ย ต้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็ต้องกด ตามผมมาเลยครับ ผมเปิดเสียงก่อน เฮ้ย ไปเนี่ย ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกให้ทุกคน มาที่ต้นมะพร้าวอันนี้นะครับ เฮ้ย ต้นไหนวะ จำไม่ได้แล้ว ต้นนี้หรือว่าต้นนี้ น่าจะต้นนี้แหละ เพราะว่าเราทำต้นนี้มั้ง ให้ทุกคนมานั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็เล็งเล็งเล็งนะครับ ให้ทุกคนมานั่งนี้ แล้วทุกคนก็เล็ง แล้วก็ให้ทุกคน ทำปุ่มเดินแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบเนี้ย ทุกคนต้องกดปุ่มเดินแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบเนี้ย ไม่ต้องกดหน้ากดหลังนะครับทุกคน ไม่ต้องกดหน้ากดหลัง กดแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้แหละ ก็จะได้ นี่ทุกคนเนี่ยเป็นไง ถ้าทุกคน อยากทำแบบยืนได้ก็มาทำตรงนี้นะ ไม่ต้องเอาไปสูงเกิน ถ้าทุกคนอยากให้มันยืนแบบชมวิวถ่ายลงใน TikTok ได้อะเดี๋ยวนึง ตรงเนี้ยยืนได้เนี่ย เป็นไง เนี่ยได้ บั๊กนี้ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ทำเล่นๆอ่ะ คือแบบอวดเพื่อนนะ แบบแกล้งเพื่อนเล่นซ่อนแอบอ่ะ แล้วเพื่อนก็หาไม่เจอไง ต้องใส่ชุดแบบสีขาวๆนะครับ เพื่อนจะหาไม่เจอ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย